รู้สึกเบาขึ้น
จับถนัดใช่ไหมคะจับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนะคะ Supannee กัลยาณสันค่ะ อายุนะคะ 48 ค่ะ
คุณพี่ปกติออกกำลังกายไหมคะ
ชอบออกมากค่ะ ออกทุกวันเลยค่ะ
แล้วมีปัญหาหลังจากการออกกำลังกายหรือก่อนออกกำลังกายไหมคะ
มีค่ะ ก็ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ช่วงที่เก็บตัวอยู่ที่บ้านค่ะ ก็ไปออกกำลังกายตามคลิปนะคะใน YouTube ค่ะ แล้วก็เกิดปัญหาค่ะ ไหล่ข้างซ้ายติดแทบยกไม่ขึ้นเลยค่ะตอนแรก แล้วก็เป็นเรื้อรังมาก็ร่วม 2 ปีแล้วค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้ทดลอง Wellspa IO ในวันนี้ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โหยสุดยอดเลยค่ะ ดีมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะทำถ่ายรูป before เอาไว้เลยนะคะว่ายืดแขนเนี่ยข้างซ้ายกับข้างขวาไม่เท่ากันค่ะ ข้างที่ไหล่ติดเนี่ยจะยืดได้น้อยกว่า แล้วก็มันจะแข็งแข็งหนืดหนืดตรงไหล่ก็จะตึงๆค่ะ ปวดเมื่อยค่ะ ไม่รู้สึกว่าไม่สบายตัวค่ะ แต่พอหลังจากทำเวลสปาเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ประทับใจมากๆ เริ่มตั้งแต่ครีมที่มาลงที่ผิวเนี่ยหอมหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็หลังจากทำนะคะ เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ หลังจากที่ทำก็ยืดแขนได้เท่ากันนะคะ ก็จะมีรูปหลังจากที่ทำด้วยค่ะ
แล้วคุณพี่อยากแนะนำเวลสปาให้กับใครบ้างคะ
โอ้ยมั่นใจเลยค่ะ อยากจะแนะนำให้กับคนที่มีอาการปวดเมื่อยนะคะ ตึงกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายตัวนะคะ ก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าผลิตภัณฑ์เวลสปาดี 100%ใช้ดีคุ้มมากเลยค่ะ กระตุ้นกระชับปรับสมดุล